อืม ของพญานาคของพญานาค อ่าของพญานาคสวยมาก เฮงเฮงรวยรวยสาธุอ่า
กลางถึงสวรรค์
อืม
ดาวดึงส์
อ่าสวัสดีวันนี้เรามากันที่วัด วัดแก้วมงคล นะครับ อ่า ตรงชายทะเลกาหลง เลยวัดกาหลงเข้ามาหน่อยหนึ่ง นี่มาแวะมาเข้าห้องน้ำด้วยห้องน้ำสวยด้วย อ่า เดี๋ยวมาขอโชคขอลาภกับท้าวเวสสุวรรณก่อน นี่ ข้างบนจะมี อืมเข้าทางนู้น โอ้โห อ่า อือหือ เนี่ย สมเด็จพุทธจารย์โตมีหลวงปู่สวงด้วยเนี่ย อ่าพุทธจารย์โต ลงมาแล้วอันแรกเป็น อันแรกเป็นเลขอะไรวะเนี่ย เลขสอง เขาก็เขียนคร่อมกันนะหนึ่งกับสอง เอ่อตัวแรกเป็น อันนี้เป็นหนึ่งแต่ปากกาเป็นเลขสอง <laughs> อันนั้นเขียนเป็นหนึ่ง เออยังไงเขาจะเอาตัวไหนกันแน่นี่ อันเดียวมีสองเบอร์ หรือจะเป็นหนึ่งสองซะ อืม ตัวนี้สาม หนึ่งสองสามใช่ไหมมั้ง ใช่ไหม เออเอาอีกอันหนึ่งเพราะตัวนั้นมันจะเป็น สองสาม โอเค ตัวเดิมนะ ตัวเดิมเมื่อกี้ หนึ่งกับสองเนี่ย จามชี้เลย อืม จะจามเลย สาธุไอ้หลวงมีหลวงปู่สวงด้วย พุทธจารย์โตพรหมรังสี สาธุ มีไหด้วย ไหทองคำ ขอโชคขอลาภไว้ไข่หน่อยดิ อือของแท้นู่นนะ ไอ้ไข่ของแท้เลย
ใหญ่
มีไหเงินกับไหทองมา
ไม่รู้สิเหมือนกันนั่นแหละ
ฮะ
เหมือนกันนั่นแหละ
ดูก่อน มีงูหรือเปล่า
เฮ้ย
<laughs> ไม่มีไม่มี
มึงใหญ่รู้ว่าหกหนึ่งสองหกอ่ะ ที่หุ่นยนต์อ่ะ
อธิมัตธิมัตนี่นะ หนึ่งหกแปดหนึ่งสองหกสองหกไปออกไปแล้ว เมื่อกี้ข้างบนได้หนึ่งสองสาม อืมจ้ะ
นี่หนึ่งสองหกกับหนึ่งหกแปด
อ่ะ หนึ่งหกแปด
ดูดีดีมีเปล่า
ไม่มีไม่มี อืม
มึงเล่นอะไรบ้าๆเงี้ยกูล้วง
<laughs> ลูกปู่ทวด
กูยิ่งกลัวๆอยู่สองสามสี่ไร่
ไข่ ของแท้ของแท้
สิบเก้า
อ่ะได้หนึ่งอีกแล้ว อ่าได้หนึ่งเหมือนกันเมื่อกี้ก็ได้หนึ่งมา
อ่ะลงใส่ลงไป
อ่าได้หนึ่งเอาไปใส่ลงมา เมื่อกี้ก็ได้หนึ่ง อย่าบอกนะสองกับสามอีก ของแท้เลย หก ใช่ไหม นี่เขาขีดไว้อย่างนี้ก็ต้องเป็นหก หกกับเก้าตัวเดียวกันอ่ะหก เอาใส่เข้าไป
พอนะ
เอาอีกอันดิ หนึ่งหก เจ็ด
อ่ะมาเอาจะได้ปิด
อืม
เขาก็ไม่ให้อะไรลงเลยเนี่ยเขาถึงปิดเออ
อืม หนึ่งหกเจ็ด ขายให้หนึ่งหกเจ็ด อะไรวะหุ่นอะไรเขาเรียกอะไรนะ หนึ่งหกแปด
ใครเขาว่าจุดเนี่ยสองศูนย์ห้าเนี่ย
นะ
เนี่ยใครจุดไว้รู้
ไม่รู้
เออแล้วก็อะไรเนี่ยแปดหก ศูนย์เก้า
หลวงพ่อจันทร์ ผู้สุวัดกาหลง ผู้สุ ท้าวเวสสุวรรณ โอเค เฮงรวย หนึ่งสองสามกับหนึ่งหกเจ็ด นะจ๊ะ ไม่มองถ่ายไม่ค่อยชัด ถ่ายมุมไหนที่ชัด
เนี่ยเป็น ให้กูสวย
เออ โอ้ น้ำกำลังขึ้น จะออกไหมในห้าเจ็ดกับสามเจ็ดเนี่ย นะฮะ ชายทะเลกาหลงน้ำกำลังขึ้น ดูเนี่ย โอ้น้ำกำลังขึ้นเลย